สวัสดีครับ จากราชบุรีเกษตรเก่าญี่ปุ่นนะครับ วันนี้นะฮะเราก็จะมานะฮะรีวิวรถพรวนดินดีเซล พอดี 2 คันเนี้ยลูกค้าเขาจองไว้แล้วหลังบ้าน ไอ้คันนี้ ทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับ แพลตฟอร์มเดียวกันหมดเลย รุ่นเดียวกัน KRA เหมือนกันต่างกันแค่แรง อันนี้ 6.5 แรง อันนี้ 7.5 แรงนะครับ เอาตัวนี้ก่อน ตัวนี้เครื่อง 6.5 แรง เป็นมันก็คือเหมือนกับเครื่องบ้านเราคือ RT นะครับ อะไหล่ไส้กรอง พวกนี้ก็คือใช้ของบ้านเราได้หมดนะครับกรองนี้ถ้าเกิดของญี่ปุ่นเป็นกรองอากาศ เป็นกรองกระดาษ ถ้าเกิดว่าลูกค้าฝุ่นเยอะไปซื้อกรองน้ำมันบ้านเราใส่ได้เลยนะครับ ตัวเดียวกัน ก็ยางจะใช้เป็น5ขอบ12นะฮะ ล้อสามารถหุบเข้าออกได้นะครับ แล้วก็สามารถกลับกระทะมันก็จะแคบลงไปอีกนะครับ ตัวนี้เป็นมือควง แล้วก็ ใบโรตารี่นะครับ ยังเต็มๆอยู่นะครับ ใช้ยาวๆ แล้วก็เป็นรุ่นใหม่โครงสีน้ำเงิน 8 เกียร์เดินหน้านะครับ แต่มันมีเต่ากระต่ายนะครับ อยู่ในล็อกเกียร์เดียวกัน แล้วก็โรตารี่ low high แล้วก็บีบเลี้ยวซ้ายขวา แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวสับโรตารี่ คือเวลาโรตารี่ก็ตัวนี้นะครับ เลือกรอบ แล้วก็สับตัวเดิน แล้วก็ปล่อยคลัตช์การทำงาน แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น ตั้งความสูงต่ำในการให้มันพรวนดินกินลึกกินตื้น แต่ต้องบอกกันนะครับว่าของเราจะบอกเสมอว่า พรวนดินการรีวิวนะครับ มันคือการตัดสินใจของลูกค้า เบื้องต้นว่าดินทราย ดินร่วน ดินเหนียว การปั่นในการใช้รอบเครื่องจะไม่เท่ากันนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ อย่าดูว่าการปั่นดินทรายสวยงาม แต่ไปใช้จริงดินเราดินเหนียวก็ไม่เหมือนกันนะครับ ส่วนคันนี้ ก็จะเป็น 7.5 แรง ตัวนี้เป็นไดสตาร์ทนะครับ แต่ว่าแบตยังไม่มายังไม่ได้ใส่ให้ลูกค้าเดี๋ยวควงดูก่อน ตัวนี้ก็สวยๆนะครับ ก็ เปลี่ยนสายพานพัดลม สายพานตัวเดิน เช็คน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนไส้กรอง เป่ากรองอากาศเราจะทำให้หมดนะครับ น้ำมันเครื่องก็จะใช้เบอร์100 15 40 น้ำมันเกียร์โรตารี่นะครับ ใช้เบอร์ 90 นะครับ สายพานหม้อน้ำใช้ FM 36สายพานตัวเดินใช้ B 61นะจำแม่นครับ ถ้าเปลี่ยนเองจำได้หมดนะครับ แล้วก็เกียร์เหมือนกันนะครับ8เกียร์เดินหน้า 4 เกียร์ถอย แล้วก็เต่ากระต่าย นะเต่ากระต่ายเหมือนกัน แต่ตัวนี้จะมี option safety เข้ามาให้ บีบเลี้ยวซ้ายขวาเหมือนกัน นะทุกอย่างเหมือนกันหมดต่าง option คือมีไดสตาร์ทกับ safety โรตารี่ก็อยู่ประมาณ 70เนี่ยใบสวยๆเลยครับ ทั้งสองคัน นี่ฮะเต็มๆโรตารี่ก็ถอดได้หมดนะครับ ทั้งสองคัน เวลาถอดโรตารี่นะครับ ให้ปลดตรงนี้นะครับ แล้วก็ปลดนี่แล้วก็สับของมาทางนี้นะครับ แล้วก็หลุดเวลาใส่ก็สับเข้าไปแล้วก็ใส่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้เหมือนกัน เดี๋ยวลองสตาร์ทดูครับ เวลาสตาร์ทเครื่องนะครับให้ดูนะครับตำแหน่งตรงนี้สตาร์ท เราจะต้อง ดึงคันเร่งมาให้สุดนะครับนี่ แล้วพอติดปุ๊บเราก็ผ่อนให้อยู่ในการ run แล้วก็ดับ เดี๋ยวลองดูคันแรก ไม่มีอะไรยากอะไรง่ายครับอะไรมีหมด เหมือนกันครับเร่งให้สุด เดี๋ยวทดสอบเกียร์นะครับ อันนี้เกียร์หนึ่งเนี่ยได้ทุกเกียร์นะครับ มันจะเร็วขึ้นนะครับตัวนี้ เกียร์ถอยนะครับ ถอยสี่เกียร์นะครับ เหมือนกัน 1 3 4นะครับ 5 6 5 6ก็ใส่กระต่ายเตานะครับแล้วก็7 8นะฮะ ลากสาลี่ก็5 6 7 8นะครับ ลองดูใส่โรตารี่นะครับ เนี่ยควรเร็ว ถ้าเราใส่เกียร์ถอยโรตารี่จะใช้ไม่ได้นะครับเนี่ย นะเนี่ย นี่เห็นไหมฮะ นี่ครับทำงาน ไม่ช้า ไม่เร็ว ขึ้นนะครับ เร็ว เนี่ยหมุนนะครับ ขึ้นก่อน การกินเดี๋ยวลึกตื้นเดี๋ยวเอาแค่รีวิวนะครับอยู่ตรงนี้ เอายัง เอานะครับเราเกียร์หนึ่ง เกียร์สองก็ได้ครับเกียร์สอง เกียร์สองก็ใส่กระต่าย แล้วตีแตกมาแล้วดินก้อนใหญ่ๆนะครับ เนี่ยฟูมาครับดิน นี่นะ เนี่ยเวลารีวิวนะครับดินก้อนอย่างเงี้ยตีแตกมาครับเนี่ยสบายสบายครับ ก็พอหยุดโรตารี่ปุ๊บ กดเกียร์ นะมันก็จะทำงานดูฮะเนี่ย กดนี่ครับปุ๊บหยุด กดจะว่าง เหมือนกันครับ ที่ลง จะว่าง นี่คือแปดนะครับ เวลาเราจะเดินนะครับให้ใบโรตารี่มันอยู่สูงนะครับ ไอ้ควันขาวๆนี่เครื่องไม่ได้หลวมนะครับ ท่อเป็นที่ท่อนะครับ นะ
เร็วด้วยนะ
ครับ